ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับผม สำหรับ EP นี้ผมก็มาตามแต้มนะครับแต้ม10หน่วยบนนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับที่ผมลงไว้ให้นะครับมาตามต่อนะครับสำหรับสูตรแต้ม10หน่วยบน2สูตรนี้นะครับมี1สูตรที่เข้านะครับผม1สูตรที่เดินนะครับผมอีก1สูตรหลุดนะครับผมแต่ผมจะ ทำอีกสักงวดนึงครับงวดที่หลุดนะครับทำต่ออีกงวดหนึ่งครับถ้าหลุดไป2ผมก็ทิ้งนะครับสำหรับสูตรแต้มนะครับผมแต่ก็เราก็มาตามสูตรแต้ม10หน่วยบนที่ยังเดินนะครับที่ยังเดินนะครับสำหรับงวดที่ ทั้งหมดงวดที่ผ่านมานะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าไปดูสูตรนะครับผม คำเตือนนะครับ สูตรหวยใช้เป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมสูตรหวยเป็นการคำนวณตามสถิติเลขที่เคยออกนะครับ นั้นเราก็ไปดูสูตรแต้มกันเลยนะครับผม นะครับนี่นะครับ ของงวดประจำวันที่1ตุลานะครับเลขที่ออกนะครับเลขที่ออกก็คือ893นะครับผม893 8 9 3นะครับ9บวก3ได้12นะครับ2แต้มนะครับผม2แต้ม2แต้มเข้านะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับผมเข้านะครับ2แต้มนะครับ ก็ สำหรับสูตรนี้ ใช้ได้เลยนะครับสำหรับงวดนี้นะผมจะเอามาใช้เลยนะครับผมจะใช้ สรุปชุด10หน่วยบนแล้วก็3ตัวบน2ตัวบน3ตัวบนเลยนะครับเดี๋ยว หลังจาก นี้เดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผม ก็เรามาดูสูตรกันเลยนะครับผมสูตรนี้เราใช้หลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนของงวดที่ผ่านมานะครับก็คือ3นะครับ3บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่4นะครับหลักหน่วยครั้งที่4ของงวดที่ผ่านมาก็คือ0นะครับ110คือ0นะครับผม3บวก0ได้3นะครับ สลับสูตรแต้มสูตรนี้นะครับผมเลขคงที่ของสูตรแต้มก็คือ0 1 2 4 6นะครับผม นะครับ3บวก0ได้3นะครับ3บวก1ได้4นะครับผม3บวก2ได้5นะครับ3บวก4ได้7นะครับ7 3บวก6ได้9นะครับผม สูตรแต้มนะครับผมสูตรแต้มของงวดประจำวันที่16ตุลาคมนะครับผม แต้มที่ได้นะครับก็จะเป็น3 4 5 7 9นะครับ เอาสูตรตัวนี้เป็นหลักก่อนนะครับสำหรับงวดประจำวันที่16นะครับเราก็มารอดูผลออกกันนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเดี๋ยวมันจะใช้สูตรนี้เป็นหลักนะครับในการจับชุดนะครับผมนะครับ แล้วก็เราไปดูสูตรที่2ครับที่หลุดนะครับผมนะครับ สูตรที่2ที่หลุดนะครับ งวดก่อนมันจะเลขที่ได้ก็คือสูตรแต้มมันจะเป็น67805นะครับไม่เข้านะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเลขที่ออกมันจะเป็น893นะครับมันจะเป็น2แต้มนะครับผม2แต้ม สำหรับสูตรนี้ก็หลุดนะครับผมหลุด นะครับ สูตรนี้หลุดนะครับนั้นเราไปดู งวดถัดไปกันเลยนะครับงวดประจำวันที่16ตุลานะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ขอลองดูอีกหนึ่งงวดนะครับถ้าหลุดก็ทิ้งนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรที่ใช้นะครับก็จะใช้หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นของงวดที่ผ่านมาก็จะเป็น3นะครับ3บวกด้วยหลัก10ครั้งที่2นะครับหลัก10ครั้งที่2ของงวดที่ผ่านมาก็จะเป็น9นะครับ9ก็คือ594นะครับจะเป็น9 3บวก9ได้12นะครับเอา2นะครับผมสูตรนี้เราจะใช้เลขคงที่ก็คือ0 1 2 4 9นะครับ0 1 2 4 9นะครับผม2บวก0ได้2นะครับ2บวก1ได้3นะครับ2บวก2ได้4นะครับผม2บวก4ได้6นะครับผม2บวก9ได้11นะครับเอา1นะครับผม สำหรับสูตรที่2นะครับ สูตรแต้ม10หน่วยบนนะครับเลขเด่นก็จะได้2 3 4 6 1นะครับผมสำหรับสูตรนี้ก็มารอดูผลออกนะครับผม ก็ถ้าเอาทั้ง2สูตรมาจับ ชุดตัดนะครับชุดตัดนะครับ มาลองจับชุดตัดดูนะครับผมว่าเราจะชนกี่ตัวนะครับสำหรับ2สูตรนี้ชนกันที่นะครับ3มี3นะครับมี3 4มี4นะครับ5ไม่มี7ไม่มี9ไม่มีชนกันที่2ตัวนะครับก็คือแต้ม3กับ4นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับแต่ สำหรับสูตรนี้ ผมแค่ชนให้ดูเฉยๆนะครับแต่ผมจะใช้ สำหรับสูตรที่เดินเป็นหลักนะครับเดี๋ยวผมจะใช้สูตรนี้เป็นหลักนะครับก็คือ3 4 5 7 9นะครับผมจะใช้สูตรนี้เป็นหลักนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่เข้ามาดูแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับผมขอบคุณครับ